สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นำบทความเกี่ยวกับความรักที่เป็นแบบลับๆมาฝาก ฝากให้คนที่มีความรักแบบลับๆ ให้คิดทบทวนว่ารักแบบลับๆที่มีอยู่ให้ความสุขได้จริงหรือ ลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าจะได้ข้อคิดอะไรบ้าง คุณมีความสุขกับความรักที่เป็นความลับจริงหรือ ความรักที่เป็นความลับ ต่อให้รู้สึกดีแค่ไหน มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี ไม่มีใครอยู่ในมุมมืดที่อับแสงและไร้ตัวตนได้ตลอดเวลา ในวันที่ใจมันยอมรับ ในวันที่ใจมันรัก ในวันที่ใจมันบอด ต่อให้คนพันคนมาบอกว่ามันผิด ต่อให้คนแสนคนมาบอกว่าให้เดินออกมาเถอะ ใจเรามันก็ฟังแต่เสียงของคนคนเดียว ถามว่ามีความสุขไหม มันไม่มีหรอก สักนิดนึงก็ไม่มี ความสุขที่ยืมคนอื่นมา ต่อให้สุขแค่ไหน มันก็ทุกข์อยู่ดี ต่อให้เราบอกว่าเรารักด้วยหัวใจ ต่อให้เราทำดีแค่ไหน เราก็ผิด เราก็แพ้ อย่าหวังว่าเขาจะเลือก อย่าหวังว่าเขาจะปกป้อง เราไม่ได้สำคัญกับเขาขนาดนั้น แล้วก็อย่าคิดว่าตัวเราเองจะอยู่ตรงนั้นได้ตลอดไป เมื่อถึงวันที่เราอยากมีตัวตน วันที่เราอยากเดินออกมาจากมุมมืด วันที่เราอยากเรียกร้อง วันนั้นแหละ จะเป็นวันที่เรากลายเป็นคนผิดทันที ผิดที่อยากมีตัวตน ผิดที่เรียกร้อง ผิดที่ทำให้เขาเดือดร้อน สุดท้ายก็จะกลายเป็นเราที่ไม่เหลืออะไร ส่วนเขายังเหลือทุกอย่าง ออกมาเถอะ ที่ตรงนั้นไม่ใช่ของเรา ออกมาเถอะ ใจเรามีค่ากว่านั้น อย่าให้ความรักตัวเองของเขา มาทำร้ายความรักตัวเองของเราอีกเลย เสียใจได้ แต่อย่าเสียดาย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีค่ามากที่สุดก็แค่บทเรียน และก็เป็นบทเรียนที่ค่าเทอมแพงที่สุดในโลกก็แค่นั้น เป็นอย่างไรบ้างคะ กับบทความในวันนี้ ความรักที่เป็นแบบลับๆ ไม่เคยทำให้มีความสุข ออกมาเถอะนะคะ ขอให้ทุกวันของคุณมีแต่ความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ